รถเข็นไฟฟ้าเลือกเป็นยางลมหรือยางตันดีครับ ยางทั้งสองประเภทนี้มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ยางตันก่อนครับ ยางตันจะมีข้อดีตรงที่ไม่ต้องคอยดูแลรักษานะครับ เราสามารถขับบนพื้นที่ขรุขระหินทางลูกรัง หรือว่าทางที่ไม่ค่อยเรียบได้ โดยที่ไม่กังวลว่าลมจะรั่วออกมาหรือยางจะแตกนะครับ ซึ่งมีข้อดีตรงที่เราไม่จำเป็นต้องดูแลรักษาเลยนะครับ แต่ข้อเสียของล้อยางตันก็คือในกรณีที่ต้องการความนุ่มนวลมากๆนะครับ ยางบางชนิดนะครับ ก็อาจจะทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกสั่นสะเทือนมากกว่ายางลมครับ ส่วนเรื่องล้อยางลม ข้อดีของล้อยางลมก็คือ ให้ความนิ่มนวลนะครับ ในการที่ผู้ใช้งานจะขับไปยังในพื้นที่ต่างๆนะครับ และเหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่ไม่ได้ลุยขรุขระมากมายนะครับ อาจจะไม่ได้เจอเศษหินหรือเศษแก้ว ซึ่งเหมาะสำหรับใช้งานในบ้านนะครับ ข้อดีก็คือจะเกิดความนุ่มนวลมากกว่านะครับ แล้วก็สำหรับข้อเสียก็คือต้องคอยดูแลรักษานะครับ มีโอกาสที่จะรั่วหรือแตกได้นะครับ แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามนะครับ การที่เราใช้ประเภทยางลมหรือยางตันนั้น ดูความเหมาะสมของผู้ใช้งานอีกครั้งหนึ่งครับ